สวัสดีครับ วันนี้ก็ สวัสดีทุกคนนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมวันนี้ก็จะ พาทุกคนมากินกาแฟนะครับ มันเป็นกาแฟสูตรนี้ก็คือ ได้มาจากเพื่อนผมอีกทีนึงนะครับผมเป็นสูตรของ ตั้มเลเก้บ้านนา นะครับถ้าใครติดตาม ก็น่าจะพอรู้อยู่เพราะว่า เอ่อเขาเป็นคนชอบกินกาแฟนะครับตามเลเก้บ้านนานะครับ นี่ครับ เป็นกาแฟสูตรกินยากนะครับ กว่าจะได้กินเนี่ย ต้องมาบดแบบนี้นะครับทุกคนเนี่ย ต้องบดแบบนี้ บดให้บดให้จนกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ เป็นย้อยๆเหมือน ไม่อยากพูดเลยทุกคน แต่มันอร่อยนะครับสูตรนี้อร่อยมากเลยเป็นกาแฟธรรมดาเนี่ยแหละครับเนี่ยฮะเป็นกาแฟ กาแฟดำธรรมดานี่เลย แล้วก็ น้ำตาล เนี่ยครับ ต้องเป็นน้ำตาลทรายแดงเท่านั้นนะครับผมยี่ห้อไหนก็ได้ครับกาแฟก็เหมือนกันยี่ห้อไหนก็ได้ครับเป็นกาแฟดำธรรมดา นะครับผม แล้วเราก็เอามาผสมกันนะครับส่วนของผมนะก็ จะผสมอยู่ที่กาแฟสองน้ำตาลสองนะครับ แล้วแต่ว่าใคร ชอบความเข้มข้นนะครับเนี่ยแล้วก็หมุนหมุนหมุนแบบนี้ครับ ใส่น้ำร้อนนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ก่อนอันขั้นตอนแรกนะครับ หมุนหมุนนะฮะ ก็จะคนแบบนี้นะครับทุกคน ก็เคี่ยวให้มันเข้ากันนะครับจนกลาย เป็นน้ำเหลวๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำร้อนใส่พอเราบดได้ที่เราก็จะเอาน้ำร้อนใส่นะครับเดี๋ยวเราก็จะเทน้ำร้อนใส่ นิดนึงนะครับขั้นตอนแรกนะครับ กว่าจะได้กินครับทุกคน แต่มันก็อร่อยนะครับ สำหรับคนที่ชอบกาแฟนะครับ เป็นฟอง จะน้ำร้อนเพิ่มน้ำร้อนนิดนึงครับ โอเค ได้ที่ละ แล้วก็คน เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูความพิเศษของมันนะครับ ตอนที่เราเพิ่มน้ำร้อนไปอีกรอบ ตีแรงๆครับ แรงๆเลยครับ ดู ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หอมมาก เป็นไงล่ะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟองนะครับ สีขาวๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น กาแฟอยู่ข้างล่าง เราจะดื่มตอนที่เป็นฟองนะครับ มันจะหอมแล้วมันจะ นุ่มมาก นุ่มมากทุกคน มันแบบว่ากลมกล่อมมากเลย ลองไปทำกินดูนะครับ แต่มันจะได้กินนานหน่อย กว่าจะได้กินประมาณ สามสิบนาที แซ่บ นะครับ ทีแล้วเราก็ ยกซด กินกาแฟ ริมทุ่งนากับบรรยากาศตอนเช้าๆครับทุกคน ฟินมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ กินกาแฟ ริมทุ่งนา กับบรรยากาศตอนเช้าๆครับทุกคน ไปครับ เยี่ยม